โอ้ ฝุ่นตลบเลยนี่ สามคันนี่ ทำอะไรกันนี่ โอ้ คูโบต้าปะทะโคมัตสุ โอ้ โอ้ เสี่ยบอมดินแข็งแท้ อ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ เอ้ย สองรุมหนึ่งเลย ทำอะไรกันเนี่ย โอ้ อ่ะ ทำอะไรกัน <laughs> โอ้ย ลอยเลย ลอยเลย เออ อ่ะ มาลุยกัน มาลุยงานกันหน้านี้นี่ อย่างยับเลย <laughs> อ่ะ จัดไป นี่ สองรุมหนึ่ง ใครจะอยู่ ใครจะไป เอ้า ทำไป เฮ้ย ขนาดแมคโครยังเกือบจะไม่เข้าแล้ว เอ้า จัดไป เสี่ยโอ จัดไป โอ้ ลอยเลย ลอยเลย อ่ะ L50 L50 กับ L36 แล้วก็นี่ 30 ไม่รู้จะออกตัวไหนนะครับ งวดนี้ ไม่รู้ว่าจะออกหมู่หรือออกจ่า เอา ถล่มรุมกินโต๊ะนะครับ งานนี้นี่ ป๋าโอบอกว่าจัดให้ เฮ้ย นี่ไม่เข้านะครับ นั่นลอยเลย ก็ล้อหน้าลอยเลย กดขนาดนี้เลยยังไม่เข้า เออ ฝุ่นกระจายเลย เฮ้ย ขนาดเสี่ยบอมยังจะกดไม่เข้านะ เฮ้ย แข็ง โอ้ เบาๆ ลูกพี่ เบาๆ เบาได้เบา โอ้ ฝุ่นตลบเลยเสี่ยบอม รึงจะนับ
ลุย ផ្លាស៊ីនថ្មីហើយ ផ្លាស៊ីនថ្មីរួច សល់ឡើងហោ ឡើងលិចទេ នេះផ្លាស់កែន
បាទ
វិញទៅណា រួនេះបលបានលក់តទៀតហើយ ពីទៅ
នោះហើយ អូខេណា
តាម
អាវទៅអូលបងវីនងគុណរៃត្រយ អាដើមពូត្រយ វាទៅពីងយីណា
បលវីអញទី
ទេ ទីគេធ្វើប្រទេសអុយតាស្រីទៅ តាទីងជាក់នេះអុយណា រួយដេងមកហើយនោះ ឃើញនេះនោះ
បានចេញទៅថ្ងៃនោះ បាន
ទេ បើចេញបានតាងសំគូរ ចេញមើលនោះ នេះហើយจะបានតាង អាកិនខាប្រចាំហ៊ុយឡាវនោះណា
យ៉ាប់អាចណយ
เสี่ยบอมเนี่ยทำภาพแปลกๆ เว้ย เอา หันมา จวกฝั่งนี้ปิดเลย นั่น จัดเลย แนวนั้นแหละ นี่แนวล้อรถเองนี่แหละ แม่น จัดไป นี่แหละเมืองมัน โอ้ น่าจะเย็นดีเนาะ แล้วนู่น ไกลๆ ฝั่งนู้น จะเป็นจานวาวครับ มาแล้วนู่น เห็นรถนู่น ไถเข้าไป ไถก็เข้าได้ประมาณ 2 เซน 3 เซนนะครับ สู้ไป อาชีพเรา ทำไงได้ล่ะ ไม่ได้ออกเหงื่อก็ไม่ได้ตังค์นะครับ ไอ้นี่ถ้าได้ผานบุกเบิกมานี่ โอ้ย ถ้าได้ M9000 นี่ สบายเลย โอ้ ไม่เข้าครับพี่น้อง <laughs> ทำไป ดีกว่าเราจอดนะครับ จอดมันก็ไม่ได้สักบาท เจ้าของเขาเร่งแล้วเราก็ต้องทำนะครับ ไถไปไถมามันก็เข้าอยู่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ